ข้าจึงอนุญาตให้นั่งลงให้การ
ขอบคุณใต้เท้าครับ
เยี่ยอีซู รู้ไหมว่าทำไมข้าถึงได้มาอำเภอหลูเจียงน่ะฮะ
เออเออ
เย่อีซู ยังไม่ตอบคำถามใต้เท้าอีกเหรอ
เรียนใต้เท้า ท่านมาเพื่อไต่สวนคดีของข้าใหม่เหรอครับ
ถูกต้อง แต่ว่า เมื่อตอนขึ้นศาลนั้นน่ะเจ้ากลับยอมรับผิดทุกอย่างแล้วข้าจะไต่สวนไปทำไม
ข้า
ชีวิตอันมีค่ากลับปล่อยให้ถูกทำลายอย่างไร้ความหมาย มิน่าเสียดายเหรอ ข้าขอถามเจ้า คนร้ายที่ฆ่าคนชิงทรัพย์นั้นใช่เจ้าหรือเปล่า
เรียนใต้เท้าเป็นฝีมือข้าจริงครับ
เหลวไหล ครั้งแรกที่มีการขึ้นศาลนั้น เจ้ายอมเจ็บตัวโดยไม่ยอมรับผิดแต่ตอนนี้กลับยอมรับง่ายๆมิเท่ากับขัดแย้งกันเหรอ หรือเจ้าจงใจปิดบังเพื่อช่วยรับโทษแทนคนอื่นนะฮะ